เด็กๆตอนนี้นวดดูงานแล้กำลังสิเลิกงานเออสิเล่าให้ฟังก็รู้ว่าอันวันนี้สิไปเยี่ยมคนปน่วยเมื่อวานนี้อันเมื่อวานนี้เมื่อที่เมื่อวานนี้นวดดุเนาะเมื่อวานนี้นวดดุดแล้วอ่อมีน้องในทันด้ว่นะคะจะพอสบ,บายเนาะพอสบ,บายปวดหน้าอกปวดจนว่านั่งไม่ได้นอนไม่ได้ให้จนให้ แล้วทีนี้กเ,เราพวกนะเราถึงบอกนั่นแล้วก็กลับบ้านไปนอนอยู่ห้อ,ง,องไปนอนอที่ห้องเพื่อจัดการแล้วหัวห,หน้าพาไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วทีนี้เจ้าเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์บีคอเอ็นต่างๆที่โรงพยาบาลแต่ว่าโรงพยาบาลปันจะจำนะโรงพยาบาลก็เซ็นบ้านบางทีมันอยู่ใกล้ๆคือหลังหมู่มบ้านเลยนะก็เลยก็จะวินิจฉัยประมาณสี่ชั่วโมงเนาะ ว่าเป็นโรคหัวใจก็คือเป็นเส้นเลือดในหัวใจเอ้ยเส้นเลือดไปหลอเลี้ยงหัวใจเพียงพอหรือว่าปปออ,าญญอกไปบกพรองอย่างโน่นเนาะก็เลยเห็นใหนเจ็บนะโอเ๊เจ็บจนว่าเราเจ็บจนให้เจ็บนั่งมาได้นอนมาได้เจ็บที่แรกคิดว่าเราเป็นเพราะว่าเราไปโจ๊กแคลมาแล้วเราไปทอนทอนฟันมาแต่ว่าป่ะเม่เนาะไปไม่ไช้ใช่แล้วหมอบอกว่าโรคหัวใจก็คือ รอเตือนเป็เรอเลี้ยงหัวใจผู้ทานเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าไปผู้ทานเนี่ยชอ็ชอกช็อกก็คือตายพระเจ้าวันถ้าเกิดว่าไปผูทาน,น,น,มน,น,นไม่หนึ่งโมงก็ตายมีสิบยี่สิตายได้มาในโน้ตไฟสิเมื่อมาแล้วก็เลยเรสิไปเยี่ยมเนาะเพ่ออายุคนละหลังมากอายุคนละหลังตอนนี้การสื่อเรื่องนี๋นยวไปเพิ่งกันเนาะ ทุกคนว่าเป็นอะไรได้เพราะว่าอันมอน้ลาราเจ้าอุหาก็ออกมาตังา้งถนีหองตัเสานี่เนาะ เ,เกาแล้วทุกคนออกทางเก้าออกอาทางรถหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นอันนี้คเจ้าจหฮ้องว่ารถหนึ่งนะรถหนึ่งก็คือบอนส่งสินค้าแล้วก็บ,บอนเข้างานของพนักงานห้างทุกคนก็สิมาเขายู่มองนี้หมดเลยช่วงปีนทางก็สิแบบว่าวุ่นวายแน่แจังหน่อยแบบนี้เลยรถจะส่วนส่วนกันแบบนี้ทุกมือ้อข้าเป็นเวลาที่ออกมาพร้อมตอนที่คารเจ้าปีนทางเนาะรถก็เลยหลาย ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มคนมันนี่วันนั้นทุกคนวันซุกนอ้องลดก็เลยหลายห้างเป็นสี่ทุ่มถ้าปกติเราก็ลเป็นสามทุ่มออกมาเวลานี้คือเงียบจิบแต่ว่ามันนี่ออกมาออกมาคือเป็ร้านไว้อะไรเนาะเป็นร้านไว้ก็มีลูกค้า รีดร้านไวเพราะมีลูกค้าออกมาเจออีนน่อยนะเจอรถหลายนะถ้าลูกค้าหลายก็สิออกมาประมาณสี่ทุ่มกว่าก็สิบ่มีรถวแหละ์อู้อันนี้ดีเนะาะคะเจ้าเวทเฮ็ดแบบให้กลวยแบบเขาย่างมาตอนเช้าก็สิบ่ได้มีรถสี่ามาแบบสิบเอาเอาแบบนี้นาเพราะว่าตั้งแต่มีข่าววันที่ขาเจ้าข้ามทางม้าลายนันเนาะขาเจ้าก็เลยเฮ็ดแบบนี้อันแบบ ให้คนย่างไปเลยเป็นทางเข้าห้างพอดีเลยฝั่งนั้นก็มีถ้าฝั่งนั้นก็จะเป็นหัว่วเือกันเห็นบอกแดงๆนะเนาะจะเป็นหั่วให้คนย่าง<ม>ตั้งแต่มีขค่าวันที่คุณหมอเนาะถือรถส่วนในขัทางอันข้ามมาหลายค่ะเจ้าก็เเยเ้็งแบบนี้เลยนุษว่าดีนะปลอดภัยไว้ก่อนเนาะเพราะว่ารถมันแล่นไวอะแล่นไวแล้วมันยักสู่กันมันยักแงกันนะเนาะอันตราย ีลาฝั่งนี้สิเป็นฝั่งน,น,นี่แบบว่ารถขัาเข้าเลยที่พอค่อยมีรถถ้าเป็นฝั่งฝั่งตะพุ่งที่เป็นรถขัาออกออกจากห้างเนะะยาะรถก็เลยหล่แต่ตอนเชา้ารถที่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้หลายเพราะฝั่งนี้มันเป็นบอนทางเออเรื่อนีงง่ยมันทางเข้าห้างเนะาะก็เลยหล,ย,ลยตอนเชา้าอันนี้จะเป็นรถส่งทอ,องของชอปเนาะเขาจะไส่งของตอนกลางคืนเสียงดังมาก บอกเลยเสียงดังร้านเหล้าเปิดแล้วทุกคนเนาะมันเป็นร้านเหล้าเนาะเห็นบองที่มันเป็นเชิงร้านแจ๊สปันเนาะเป็นร้านเหล้าเขาจาให้เปิดแล้วสิเนาะเสียงดังเนาะเดี๋ยวไปเจอกันด้วยกันเนาะเดี๋ยวไปเยี่ยมคนป่วยเนาะทุกคนซื้อขนมไปฝากคนป่วยก่อนนะทุกคนคนป่วยต้องอยู่อีกหลายวัน อันไม่อย่างเกาะน้ำมะพร้าวซื้อขนมไปฝากเพราะว่าซื้ออะไรดียวซื้อขนมไปฝากคนป่วยกันด้วยทุกคนเพราะคนป่วยต้องยุดอีกหลายมือเนาะ ได้แล้วมากินน้ำร้ากันดีรอเราเอานมกาได้เอานมเอานี่ดีกว่าเนาะซื้อนมนี่ได้นมโอ้ยได้นมได้ขนมได้น้ำโคลาได้ยังได้นมได้น้ำขนมคือกัน าบ้านนุชเนาะก็เลยซีแวะไปบ้านทอนเลยเนาะมืดบ่มืดเลยแวะไปบ้านคนป่วยเลยพิลาเข้าไปแล้วน,นี่บ้านผู้ซายเนาะก็คือบ้านเก่าหลังที่หลังที่เทนุชอยู่มเม,ออมืนั้นเนาะไอ้เบิ้มืดเพราะว่าหลอดไฟ เอาไฟมองนี่มันขาดแล้วมันก็เลยมืดโอ้โหขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเต็มเลยไหนคนป่วยที่มืดเต็มเลยใส่หน่อยอ๋อป่วว่าทำไมห้องรกจังเลยไหนคนป่วยเอาคนป่วยเดินได้แล้ว <laughs> คนป่วยเดินได้แล้วทุกคน,นชิ้นขนมมาฝาก เป็นแนวเลยอากงอาการเล่าให้ฟังเลยด้วยดีขึ้นแล้วเมื่อคืนนี้เจ็บเจ็บจนให้พุ่นเนาะเนาะเจ็บเจ็บข้างเลยทนข้างซ้ายบ่ชตับเอิกจอดใส่หลังนั่งกับไม้นอนกับไม้เลยโอ้ไปนอนในเตียงเลยหายใจนี่นซึ่เขียวตัวเองหายใจหายใจแบบหายใจสั้น แล้วขจาว่าตาแดงตาแดงยังดีปะมันแนวมันเจียบแห้งเนะมันไข่ขึ้นอ๋อก็คือยังวาวและมันจีึดอัดจักหน่นยหนะนอ,อยมีตาสโอ้ออสายเยอะเกินไม่ตายเพราะอะไรไฟสายเยอะนี่แหละเนาะแล้วขาจาว่าแล้วเรนนี่ไปไปห้องหมอ,หมอเมอเื่อไหร่วันนี้ เขาหนักกซนติเมตรไปตรวจโรคอ๋อเดือนเอวอะเดือนเดือนเดือนกันยายเดือนหน้าพอแม่ที่สามมิถุนามิถนที่สี่มิถุนาเขาจะให้ยามากินยาถอนยาเขาจะให้ยามากินมีแต่ยาแก้ปวดอะบยาไอทีอ๋อขยายริมเลือดอ๋อไปขยายเอ๋อเล่าถูกมาดูซื้อของมาฝากคนป่วยคนป่วยหน้าที่ได้นอนหลายมือ อันนี้ขยะบอนี่ขยะถุงเจ้ามาค่อยบ่มีถุง,งซื้อลมซื้อขนมมาฝาบน้อมากกับน้ำมีเมาเกินกันปวดยังได้ยังหนึ่นอองเด,ด็ปวดท้องอยากเออแม่มนเลยแม่มาคุยกัน นอนม่ได้วอป่วยคนป <c oughs> ่วยเศาแรงหนึ่งปวดแรงหนึ่งแล<อ>ตอนแรกคิดว่าปวดแค้วบ่ตอนแรกคิดแบบนั่งกับปวดทำอะไรแล้วกินพาราคือคิดว่าเป็นลองกินยาบม่ได้ไ่ได้รูรรรร้สึกว่ามันเป็นมาก่อนบ่บนนไม่เคยเป็น,ปนโรคหัวใจนี่มันเป็นตั้งกำเนิดืลอ มันบวมีอาารใช่มันต้องเป็นกรรมพันธุ์มันมีอนุนมากที่เป็นค่ะปวดปรนเอยจะบอกเปลีนเหรอมันไ่ได้เปตะเกิดดิเพรามานไปนอนในเตียงท่านั่งอ่ะท่านั่งมาพอนนได้ไปนอนอ่ะอกเขาคือบอกเอียงยเอีงขึนหยกอียงก็คือต่อก่อ่มันเก็บหายใต้กยยังเจ็บน่ะ ในใจฉับ่าใดเอ้าพี่แม็กว่าหมอว่าถ้าไปซาก็ห้าพันบโรถหมอโผล่อะหมอว่าหมอถามว่ะจิ๊บแล้วขันเลย้าจิ๊บแล้วทำขันคือตายเลยคือมีโอกาสรอดเสีคิดยังไงพาดกลับมาบ้านกลับมานอนคิดว่ามันสิดีบ่ะคือตอนแรกมันเจ็บแค่นี้นหนูไปเจ็บไปหลังมันเจ็บแค่ทางหลังนั่นแหละตอนอันนั้นไปหาอุยชัยปวดด้วยตามเรียนตามมัน พี่แม็กมาพัดย่างวันแม็กพัดอยู่ป๊บไปทางนอกดอีกก่เาเอาพี่แม็กมาส่งคอยให้เนี่ยอ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สาละยังเจ็บอยู่บ่แต่ว่ามันเ็บวแห้ง้มือสวว่าเจ็บขาเข้ขยับแบบอะไรเงี้อ๋อยังราตสวยอย อ๋อกกินยาค่ะยายหลอดเลือดอ๋อกินยาแก้ปวด<า>หรอมัง้งดีด<า>ีเสพยาสีาเนี่ไปแรกๆบนทันในยานะเป็นโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลเกษมราชรังเฮานี่บ่หรือว่าการุนพุนอ๋อการุนเออโรงพยาบาลเกษมราชอันเดียวกันแต่การุณเห็นพี่แม็กว่าว่าขาเจ้าเพื่อที่ขาเจ้าสรุปประมาณสี่สัปโมง เะว่บสี่ทุ่เนไอชรู้ไหมไอธอนมันนั่งรถอะไรไปคนว่านั่งรถพยาบาลน่ะไปแล้ว่บอกว่าพี่เมพี่ด้วยไวเลยนะคือแบบนอนหายใจกะเจ็บบริหาายใจกะเจ็บเนาคือแบบมันอคขี่เบทีอ้อนเออกินข้าวกินน้ำครับ เดี๋ยไปละให้กับเจ้าพักพอนกินข้าวกินน้ำกินมาม่าก,ก็ได้กินนมก็ได้ขนมก็ได้กินนมกินขนมเออมีอย่างก็พากันมีอย่างก็ทักไปโทรไปได้ยูสม่นว่าเจ็บหรืออันซื่ออยู่ได้บ่มีไฟเห็นน้ำไรเด้อ,อ,อบสั้นก็ถ้าเกิดว่า สมมติเน็ตมดหรือว so like uh, <laughs> ่าโทรศัพท์พอมีเงินหันห้องโลดป้าแจ่วเราอยู่บ้านตลอดป้าแจ้วป้าแจ่วห้องเราก็ทานรุเลยนี่แหละบู๊นี่ก็เรียนห้องบูเป็นโมอ๋อบู๊ตอบอะไรไปละไปเมื่อจะพักผ่อนเบ่งห้องก็ได้พวกกระดอมีแต่สายฝ่ายอยู่กันเดี๋ยวเลยเออเขาก็ไม่ได้ซื้อ นี่ต่สายพัดลมนี่มันเข้าขี้เมียงมันบริเวณสีดำนี่นี่เป็นสีเทาพักการล้างเนี่ยอ๋อก็ตรวจโควิดได้เหรอไปงงรเขาเป็นธรรมดาเขาก็กันไว้เนาะเขาเห็นตาแดงเขาเห็นถักเอตวรวจไม่ได้เจอหรอวะ คือตาแดงเลยว่า hmm. มันเจ็บเปนแห้งนมันที่น <thighs> <Ein structured language> ี่ไขขื่นมากใช่ลูกค้ามีลูกค้าตอนแรงกำลังมาสิว่าเมลพุงมาแต่งได้อะไรมป็ยอะไรแล้วเป็นอะไรเนี่ยมาเยี่ยมมาเยี่ยมคนป่วยเป็นอะไรแล้ว รักษาแม่เจ้าฮนกินเช้ายังเป้าแห่ตามี่ตามของบ้านหามันต้องเป้าไนี่ไผ่มากบริสุทธิ์ขาวจอยบริที่เลยหเลยจอยอยู่แล้วปกติก็จ่อยอยู่แล้วจก็จอยเลยนะขขาวไปหน่อยเดียวไปรนบ้านบิสยวะกาดเนอืี้าหอให้ินดิน้าา ไม่ต้องไปขายทำไงทำางด้ะเมือ่อเเมื่อแล้วได้มี่ยังก็โทรไปทักไปเดอ้อตวสอบห้องน้ำต่อห้ <c oughs> องน้ำไปสร้าอยู่เปะห้องบ้านบ้านชายโฉดเอ้ยสายโฉดเนาะก,ก็ต้งนนองแนวนี้แหละทุกคนเนาะเออแนวนี้แต่ว่าห้องนอนนี่พิลึกฟิโลพัดลมนะสีเทาเป็นสีดำ เดี know, so ๋ยวซีคือที่มี่ยังกระโพดกระโพเอาเสียเอาโบนี่พริกนี่แบ่งเอาไหมพริกได้พริกดีบได้พิกลึกพิโลไปยิ้มได้แล้วทุกคนเนาะยิ้มได้แล้วเมาได้แล้วคือสิโบคือสิโบวันอันนั้นแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่นรดราวเจ็บอยู่ละกัน กินยายาที่หมอให้มาเราไมันก็เลยไขเไ่เด้บัตรนี้เขาจ้นนา,นนานัดไปตรวจอกีกเธอหน,นึ่งนัดสิเดือนใดวะเออได้ว่าเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาเนาะเขาจะนัดไปตรวจปาร์ต้นไม้นู้นเป็นเลยนี้ต้นไม้ค่อยไอ้ใครทำต้นไม้เราแค่แล้วลมเหรอต้นไม้นู้ดแดงแงงเลยทุกคนอ้งว่มีน้ำเลย อ, miracle. อันออนี้ซื้อมาไหว้นะตอนนั้นซื้อมาไหว้แล้วมีวม <c ười> ีวมีวเออสงสัยลมชุดน้ำฮึยังโอ้เจ้ากระเห็นบ่ชุดลิกี้โคดน้ำต้นไม้กันทุกคน อันก๊กอันนี้ก็จะเอาไว้ยืดถึงตอนนั้นนะบุมีใบพอ,อลงมาตะล่างมันมีใบตอนอยู่บ้านหลังนั้นเอาไว้ยืดถึงไว้อยู่อันระเบียงบุมีใบเออตอนเซตทีนุ่นนี่ทุกคนอันนี้มักเล่นกน็ขึ้นมาเองเนาะบุ้ได้ปลูกแล้วแต่ว่าเม็ดมันร่วงลงไปใส่เมียวเมี้ยวเมียวเมียวเมียวไปพักเมียว ขี้อ้อนมากเลยทุกคนตัวนี้หูหูเลยตัวนี้แหละที่ไปกัดพม่านบ้านเรานะไมช่พม่านสิเขากัดอะไรนะมูลี่เนาะกัดมูลี่เราตัวนี้แหละขี้อ้อนแล้วก็รู้รู้ความด้วยนะทุกคนเรียกชื่อน้ำตาลน้ำตาลมาเลยไม่ได้นะเขาบ้านไม่ได้นะเข้าบ้านไม่ได้นะขี้อ้อนมากทุกคนน้ำตาล นะ้าเข้าไม่ได้น้ำตาลเดีย๋ยวไปพังบ้านเขาก็ไม่ได้เอ๊ะน,นุ่นกันอันกลับมาบ้านหลังนี่เราทุกคนเนาะกลับมาบ้านอันกลับมาบ้านหลังที่นุ่พักอยู่แล้วบุรีเอาอันนั้นลงมาเนาะอ่ะ อยูうう <s <S ่ฝั่งโอ้ยจิตตัวก้อยตอนนี้เราก็มาบ้านแล้วมาบ้านนุชละบอาการเราก็ดีขึ้นแล้วทุกคนนะอาการดีขึ้นแล้วยิ้มได้แล้วว้าได้แล้วมัวในเจ็บจนให้เจ็บจนให้ได้ได้ยินพี่แม็กว่าว่าหัวหน้าเนาะพี่แม็กผู้จัดการบอกว่าโถมหาโนดเอ็งสเตนบายไว้หน่อยนะนุชก็ อย่างมันสิหายแหงกวานั่นเลยพเลนบผกว่าคงไม่เป็นไรเราพี่หมอเขาเก่งคงไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรเราใ,ในใจก็ได้เราก็คิดเปเมือดยานานนะเนาะเพราะว่าเราเคยมีแบบเหตุการณ์แบบนี้เนไหหมอว่าว่าถ้าเกิดว่าไปผ่าันนั้นมีมีโอกาสช็อกนะทุกคนเนาะมีโอกาสช็อกเสียชีวิตได้เพราะว่าเลือดอันเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจผ่ทตันมีโอกาสช็อกตายบนเ้าได้นววดู้เลยแบบโอ้ มันหายแหงขนาดนั่นเลยแต่คือมันก็ได้มีอาการนี้อย่างมาก่อแบบนี้น่ะเราก็ว่าเราก็่เคยเป็นมาก่อนมือวนี้เจ็บเจ็บแล้วมันเจ็บน้อยหนึ่งแล้วเรามานอนอยู่บ้านเนเจ็บนนอุกนี่น้อยหนึ่งบริบริเจ็บไปหอดสันหลังตอนที่มาน่ะพอมานอนบัดนี้มานอนอยู่บ้านแล้วมาพักอยู่บ้านมันเจ็บเจ็บไปหอดสันหลังมันก็ได้ก็เลยโทรไปหาหมูอยู่้านเนาะหมูอยู่หายกันเลยบอกว่าถอนหายใจไม่ออกพี่พี่แม็กก็เลยมาเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะ มาแล้วปะสบพันมีคนยุดเนาะมีคนยุดแล้วทีนี้เราไปซื้อกับข้าวเนาะแน็กไปซื้อกับข้าวก็คือกข้างอยู่ในบ้านนี่ควรจะเข้าบ้านได้ประมาณสิบยี่สิบนาทีเนาะเพราะว่าเราไปข้างนอกนอะก็นอนเจ็บอยู่มื่อวาก็กเลยไปโรงหมาก็คือไปโรงพยาบาลเกษร่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะใช้จ่ายก็สูงอยู่เนาะสี่ชั่วโมงขาเจ้าก็ ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยังไปเลยแต่ว่า,าเข้ารากมีเครื่องมือเข mm hmm. าเจ้าก็เลยส่งไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลพนังเก้าพนังเก้าเต็มเขาเา้าเลยส่งไปเอ่อไซน้อยนะส่งไปก็เลยส่งไปไซน้อยส่งไปไซน้อย,ยนัยน่งรถอันนั้นแหละทุกคนน,นั่งรถโรงพยาบาลน่นะเนาะนั่งรถโรงพยาบาลไปนั่งรถโรงพยาบาลมันก็เสียเงินด้ทุกคน,นะน,นเนาะเาะเ็นเสียเงินเยส่งผ่นปายไรนันั่งรถโรงพยาบาลนั่งก็นได้แต่ว่ากัญญาเนาะ ค่าเจ้าคะดูแลดีอยู่ประกันสังคมก็มีเพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้วดีรู้อย่างว่ามีประกันรุ่นเพราะว่าบอกกับพี่แม็กว่าประกันสังคมแล้วพอดีเนาะได้ไซส์พอดีอืเป็นบุญน่ดีมันเป็นโรคหัวใจที่เป็นโรคโรคที่แบบว่าบอแมนว่าเป็นไข้าย,ยางที่มันสิเป็นละหายดีไม่เป็นโรคหัวใจนะทุกคนมันแบบต้องดูแลดีๆต้องอัน นุชก็บูแต่ว่าเปิ้นว่าว่ามันต้องดูแลดีใครที่เป็นโรคหัวใจนะมันยากเข้าเจว่าได้วันหน้าก็บอกโอ้บุญมีนายทอนบุญมีนายทอนไม่ตายเมื่อวานเนี้ยถ้ากูไม่พาเมืองไปนะกูไม่มาดูมึงนะมึงไม่รอดแล้วนายทอนไปห้องหมอแล้วกะเจ็บเห็นว่าแต่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลอกชนทุกคนเลยได้รักษาไว้ขาเจ้าก็เลยวิจิตชัยไว้ถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่แปลว,ว่าอันรัฐบาลเนี่ยต้องรอคิวตามคิวแล้วถ้าเจ้าสิเจ็บสันใดก็ต้องรอคิวตามคิวเนาะอ,อันนี้ก่ะเจ้าวินิชัยเร็วก็เลยได้ตรวจก็เลยได้หูกก็เลยได้มายิ้มเมื่อนี้แต่ก็ต้องรอเบิ่งต่อไปเนาะว่าอาการที่เป็นองไรค่ะเจ้าก็ให้ยามาก็คือมียาขยายลอดเลือดเนาะแล้วก็ยาแก้ปวดบางนอรู้ตัไม่แน่ใจนั่น่นนนนะไเ้เบิ่ง นางกเจ้าสัดอีกเธอหนึ่งตอนแรกพี่แม็กโทรมาเมื่อวานนี้เราบอกว่าสิได้ผ่าตัดนุชก็ว่ามันต้องผ่าตัดเลยหรอกมันหายแงงขนาดนั้นเลยสิเพราะว่ามันเกี่ยวกับปวดใจ้วทุกคนมันอันตรายนะบอบแมนว่าผ่าตัดนั้นผ่าตัดนี้ผ่าตัดอันให้ให้เลื่อนมันไล่มีเดียนสะดวกนะกับเจ้าบอานะถ้าเกิดว่ามันถึงขั้นที่แบบว่าอันต้องผายลี้นนุชกะว่าเฮ้ยมัน้ลยแดงขนาดนั้นเลยีิ มันอันตรายแล้วมันสําหรับลดการเก็บการปวยอยยุไทยเป็นไข้เป็นวัคซีนก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่เอาอย่างวัยให้เธอกระไผเนาะเป็นไข้เป็นวัคซีนก็กินยาแล้วดีนะเพราะว่าเขาไก่พ่อไก่แม่เป็นอย่างขึ้นมานันาะพวกมีคนเบิง่งพวกมีคนเบิ่งพวมีคนแย้งแล้วเป็นช่วงนี้ที่มันเป็นเกี่ยวกับโควิดพร้อมยิง่งยากเมื่อมาก็ยากซีเมืออะไรซีมาอ,อะไรมันยากเนาะ นี่ก็เยังมัก็เลไปโอ้ว่ากับพี่แม็กลงโอ้วเรานีประกันสังคมแล้วเฮ็ดแล้วแล้วเนาะอือเอาเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้สิมาเล่าสู่ฟังอีกทนึงเนาะอจกใคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กแชร์เป็นกําลังใจให้หนเด้อสําหรับคลิปนี้ก่อนเด้อสดี